Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2024 ซีรีส์ เสาหลัก 5 ประการแห่งความเชื่อ วันที่ 2 พระคริสต์เท่านั้น ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6-7 พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา ถ้าพวกท่านรู้จักเราแล้ว ท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระองค์และได้เห็นพระองค์ เราได้รับความรอดผ่านพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เราได้รับการประกาศว่าชอบธรรม โดยการงานที่สมบูรณ์ของพระเยซูบนไม้กางเขน ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า กิจการบทที่ 4 ข้อ 12 ในสังคมพหุนิยม เราควรยืนยันพื้นฐานหลักข้อเชื่อว่า ความรอดนั้นมาจากพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียว เมื่อเราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะจินตนาการได้ และเราต้องเผชิญกับความเป็นจริงของบาปและความไม่สมบูรณ์ของเรา เมื่อนั้นเราจึงตระหนักถึงการลงโทษและโทษทัณฑ์ที่เราต้องเผชิญจากความบาป แล้วใครจะจ่ายราคาบาปให้เรา อะไรที่สามารถลบมลทินจากการกระทำที่ชั่วร้ายของเราได้บ้าง เราจะกลายเป็นคนชอบธรรมต่อพระพักตร์ได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดได้โดยผ่านทางพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียว พระเยซูคริสต์ทรงเป็นสื่อกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ ปุโรหิตและจอมกษัตริย์ พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะที่สอนเราในทางของพระเจ้า และรักษาใจมืดบอดและความไม่รู้ พระคริสต์ทรงเป็นปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้ทรงมาเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชา แต่ทรงไถ่เราผ่านพระโลหิตของพระองค์ นอกจากนี้ยังทรงเป็นมหาปุโรหิตที่เข้ามาช่วยเราต่อหน้าลานพิพากษาในสวรรค์ พระคริสต์ทรงเป็นจอมกษัตริย์ผู้ปกครองทุกสิ่ง แล้ววันหนึ่งจะทรงนำอาณาจักรของพระองค์มาสู่ความบริบูรณ์ ที่ซึ่งเราจะมีชีวิตอยู่ภายใต้การนำและการปกครองของพระองค์ กิจการบทที่ 4 ข้อ 7 ถึง 12 เมื่อพวกเขาให้เปโตรและยอห์นยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้ว จึงถามว่าเจ้าทั้งสองทำการนี้โดยฤทธิเดชหรือโดยนามของใคร ขณะนั้นเปโตรเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวกับพวกเขาว่า นี่แน่ท่านผู้ครอบครองพลเมืองและพวกผู้ใหญ่ทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายจะไต่สวนเราทั้งสองในวันนี้ ถึงการดีที่ได้ทำกับคนป่วยนี้ และถามว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไรแล้ว ก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลทราบเถิดว่า โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตที่พวกท่านตรึงไว้ที่กางเขน ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นจากตาย โดยพระองค์นั้นแหละชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่านจึงได้หายเป็นปกติ พระองค์ทรงเป็นศิลาที่พวกท่านผู้เป็นช่างก่อสร้างละทิ้ง ซึ่งกลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของพระเยซูหรือไม่ เรายืนยันหลักคำสอนของพระคริสต์แต่เพียงผู้เดียวหรือไม่ เรายอมจำนนต่อพระวจนะของพระเยซู ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือไม่ เราพึ่งพาการสละพระชนของพระคริสต์ผู้เป็นปุโรหิตในนามของเราหรือไม่ เราเชื่อฟังกฎและการปกครองของมหากษัตริย์ด้วยความชื่นชมยินดีหรือไม่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเยซูผู้ทรงเป็นตัวกลางระหว่างเรากับพระบิดา เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงเป็นสะพานเชื่อม นำเรากลับคืนสู่ความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยขาดสะบั้น บัดนี้ได้คืนดีและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้ว เราขอประกาศด้วยความมั่นใจว่า ในผู้อื่นนั้นความรอดไม่มีเลย พระคริสต์ทรงเป็นทางนั้นเป็นทางเดียวและเป็นชีวิตเราขอเลือกเดินติดตามพระองค์ตลอดไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน